สวัสดีครับ วันนี้ Where is สาระนะครับ ในช่วงสาระรีวิวเนี่ย ผมมี gadget ตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับผม แล้ว gadget ตัวนี้ก็เกี่ยวกับความ safety หรือความปลอดภัยนั่นเองนะครับผม จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ และ gadget ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นคือตัวนี้เลย Watashi Smart Combustible Gas Sensor นะครับ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆ นั่นก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับแก๊สนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีความตั้งใจอย่างมากๆเลยก็คือจะซื้อไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วนะครับ ฉะนั้นการที่ผู้สูงอายุนะครับ อยู่บ้านคนเดียวนะครับ หรือว่าอยู่บ้านโดยลำพังเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการหลงๆลืมๆได้นะครับ ผมเป็นไปตามวัยนั่นเองนั้นผมมีความเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เลยน่าจะเหมาะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็เห็นคุณแม่เนี่ยทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนะครับ ยังใช้เป็นแก๊สอยู่ แตกต่างจากวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับ อาจจะแบบใช้เป็นเตาไฟฟ้าแล้วนะครับ ตราบใดที่ยังมีการใช้แก๊สอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับ ที่แก๊สอาจจะรั่วด้วยอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพไป หรือด้วยความหลงหลงลืมๆเองด้วยการลืมปิดแก๊สเนี่ย ฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดอันตรายไฟไหม้บ้านได้นะครับ ไฟไหม้บ้านเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เราห่วงถึงความปลอดภัยและก็สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่มากกว่า ฉะนั้นเนี่ยการซื้อตัวเนี้ยไปให้ท่านใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นการดีนะครับผม และประโยชน์ของตัวนี้นะครับ มันสามารถ stand alone มันคือหมายความว่าสามารถทำงานได้โดยตัวเครื่องตัวเดียว โดยไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับอะไรเลยนะครับ แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม แต่สาย Smart IoT อย่างผมเนี่ยนะครับ แบบนี้มันก็คงจะธรรมดาไปใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการทำงานแบบ stand alone เนี่ย ตัวนี้ก็ยังสามารถเชื่อมต่อแบบ Smart IoT ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมขอเรียกสั้นๆว่าตัวนี้เป็น Gas Sensor แล้วกันนะครับผม Watashi Gas Sensor ตัวนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ยก็สามารถทำงานได้แบบ stand alone ได้เลย แล้วก็แกะกล่องมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เห็นตัวธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติมันเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานถ้าแบบเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวมันเป็น stand alone เนี่ย คือไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับอะไรเลย แค่เสียบปลั๊กเท่านั้นเองนะครับ นี่แหละครับตัวนี้แบบเล็กๆ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยแบบง่ายๆเลยหลักง่ายๆของใจความเหมือนคือว่าคุณต้องเอาไปเสียบไว้กับปลั๊กที่อยู่ใกล้ๆเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ให้อยู่ต่ำลงมา เป็นไปได้อาจจะต้องต่อสายไฟหรือว่าลากสายพ่วงเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ติดจากพื้นดินเนี่ยประมาณ สิบห้า เซนหรือประมาณ หนึ่ง คืบนะครับผม เพราะแก๊ส แอล พี จี ที่เราใช้งานทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นแก๊สที่จะลอยตัวต่ำ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันรั่วจากตัวเตาแก๊สนะครับที่เราเปิดไว้เนี่ยยังไงแก๊สเนี่ยจะต้อง ลงต่ำแน่นอนลงไปที่พื้น หรือว่ารั่วจากถังแก๊สเองเนี่ยมันไงก็ต้องเลียดลง ฉะนั้นเนี่ยตัว Gas Sensor ตัวนี้จะต้องติดอยู่ข้างล่างนะครับ ทางที่ดีก็คือติดไว้อย่างที่ผมบอกก็คือสูงกว่าพื้นประมาณ สิบห้า เซนหรือ หนึ่ง คืบนะครับ คุณอาจจะแบบต่อปลั๊กพ่วงนะครับ ไปข้างล่างก็ได้ แล้วก็ติดตั้งไว้ง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็เสียบไปปลั๊กไปปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ คุณก็ทำการเสียบปลั๊กไป นะครับ ก็จะมี เสียงขึ้นมาแล้วก็สถานะตอนนี้มันก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งก็จะกำลังกระพริบทั้งสีเขียวสีเหลืองสีแดงอยู่นะครับ จนมันทำงานได้ตามปกติเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวเป็นแบบ ready พอพร้อมใช้งานเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเสียบทิ้งไว้สักพักเพื่อให้แบบมันทำการเซตตัวอะไรเองเลยนะครับ ซึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ตัวมันก็จะเป็นแบบสีเขียวอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์คือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือพร้อมใช้ละ ถ้าคุณอยากจะลอง test ดูว่า เอ้ย มันใช้ได้ไหมให้กด push หนึ่งทีนะครับ ก็ test ดู เห็นไหมครับ มันก็คือจะดังแสดงว่าอันเนี้ยพร้อมใช้งานละนะครับ ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะตรวจจับแก๊สได้แล้ว ทีนี้เนี่ยอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะไปติดตั้งให้มันตรงจุดหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยอาจจะเสียเวลาหน่อยสำหรับการที่ในจุดที่คุณทำงานตรงนั้นอาจจะไม่มีปลั๊กเนี่ย ก็อาจจะต้องมาติดตั้งปลั๊กหรือว่าเดินสายปลั๊กพ่วงเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราใช้งานได้ ทีนี้เนี่ย ถามว่าเราจะ test ยังไงว่าจะใช้งานยังไงเนี่ย ไอ้ครั้งที่ผมเนี่ยจะติดตั้งที่ตรงตัวแก๊สนะครับ แล้วก็แบบปล่อยแก๊สออกมาว่ามันจะดังหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงมากๆเลยนะ จากนั้นเราจะมา test ด้วยตัวนี้เองนะครับผม นั่นก็คือไฟแช็กนั่นเองนะครับ เพราะไฟแช็กนะครับก็ใช้แก๊ส แอล พี จี แบบเดียวกันกับในแก๊สหุงต้มนะครับผม เราจะทำการเอาแก๊สเนี่ยครับปล่อยเข้าไปดูแล้วว่ามันจะดังจะเป็นยังไงไหมนะครับผม นี่ก็จะเป็นการจำลองปล่อยแก๊สรั่วออกมาแล้วดูว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมจะทำการปล่อยแก๊สออกไปนะครับ คือตรงเซ็นเซอร์ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการรับ ดูดเข้าไปแบบของแก๊ส แอล พี จี แล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเราผมจะกดปล่อย แก๊สเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยในกรณีที่ดังๆอยู่แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถปิดได้นะครับ นอกจากแบบดึงตัวมันออกหรือว่าถอดปลั๊กออกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเนี่ยในตัวมันเนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็ยังรับแก๊สอยู่ ยิ่งแก๊สมามากเท่าไหร่เนี่ยเครื่องก็จะยิ่งดังจนกว่าตัวแก๊สเนี่ยมันจะสลายหายไปหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เราเป็นแบบไฟแช็กแค่นี้นะครับ อาจจะใช้เวลาในการกว่าเครื่องจะ ดังเนี่ยนานนิดนึงเพราะว่าตัวมันปล่อยแก๊สออกมานิดเดียว แต่เมื่อเทียบกับแก๊สที่มาจากเตาแก๊สหรือว่าตัวถังแก๊สเองเนี่ยมันอาจจะออกมาเยอะมากกว่านี้ ฉะนั้นเนี่ยการดังเนี่ยมันจะเร็วอาจจะเร็วกว่านี้ แล้วก็ดังนานกว่านี้ เพราะว่ากว่าแก๊สจะสลายหายไปเนี่ย เครื่องก็ยังทำงานอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตรวจจับจนกว่าจะไม่มีแก๊สมันถึงจะดับลงไปนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วคิดว่าการที่ส่งไปให้พ่อกับแม่หรือว่าผู้สูงอายุเอาไปใช้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ง่ายๆ ท่านไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเลย ก็แค่เสียบปลั๊กปุ๊บ สถานะไฟเขียวขึ้นเนี่ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่อาจจะคิดว่าห้องครัวอาจจะอยู่ไกลนะครับ บ้านใหญ่โตมากกว่านี้ การที่เซ็นเซอร์ดังประมาณนี้อาจจะไม่ได้ยินครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับตัว Zigbee นะครับที่อยู่ใน Smart Home Kit ของ Watashi นะครับก็ทำให้แบบดังมากกว่านี้ หรือเราสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอป Watashi IoT นะครับ เวลาแก๊สรั่วนะครับ เครื่องดังเนี่ยแล้วมันก็ส่งสัญญาณเข้าสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยว่าตอนนี้มีแก๊สรั่วหรืออะไรอยู่เนี่ยสามารถเชื่อมต่อแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี่ผมกำลังพูดถึงการเชื่อมต่อแบบ standalone ที่แบบ ผู้สูงอายุหรือพ่อแม่เราเนี่ยใช้ง่ายๆเลย ก็อาจจะแบบใช้แบบวิธีนี้ หรือถ้าบ้านไหนที่มีความ advance มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ตัวที่แบบเชื่อมต่อแบบ Zigbee เนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนของเราเอง หรือจะต้องทำให้เป็นตัว alarm ที่ดังกว่านี้ก็ได้นะครับผมแล้วไว้โอกาสหน้าเนี่ยผมจะนำตัวนั้นนะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอสรุปง่ายๆนะครับแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับการใช้ Watashi Smart Gas Sensor เนี่ยนะครับสรุปข้อที่หนึ่งก็คือซื้อตัว Smart Gas Sensor นี้มาใช้นะครับผมแล้วก็ข้อสองนะครับติดตั้งให้ใกล้เตาแก๊สหรือถังแก๊สนะครับอยู่ห่างจากพื้นประมาณหนึ่งคืบหรือสิบห้าเซนข้อสามเสียบปลั๊กเข้าไปแค่นี้นะครับก็ใช้งานได้แล้วสามวิธีง่ายๆนะครับเราก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ยป้องกันการเกิดอัคคีภัยที่เกิดจากการไฟไหม้จากแก๊สรั่วนะครับแล้วก็เป็นการดูแลพ่อแม่ของเรา ที่ท่านอาจจะหลงหลงลืมๆได้ด้วยนะครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับเราสามารถดูแลคุณพ่อคุณแม่เราที่บ้านได้แล้วนะครับผมและสำหรับท่านใดที่มี gadget ตัวไหนที่แนะนำเกี่ยวกับการดูแลบ้านแบบนี้นะครับก็แนะนำคอมเมนต์มาบอกที่ด้านล่างนี้นะครับหรือทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมและยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ยเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมแล้วในคลิปหน้าสาระรีวิวเราจะนำ gadget ตัวไหนมารีวิวอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ